โรงแรมพีพาราไดซ์ตั้งอยู่กลางเมืองกำแพงเพชร ไม่ไกลจากแม่น้ำปิง ห้างสรรพสินค้า และร้านอาหารต่างๆ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ ตัวที่พักออกแบบได้อย่างสวยงาม บริเวณรอบๆที่พักร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ตามทางเดินเชื่อมระหว่างอาคาร รู้สึกเหมือนเดินในสวนหลังบ้านเลยทีเดียวค่ะ พอเช็คอินเข้ามาในที่พักก็ต้องรู้สึกแปลกใจจนต้องร้องว้าว เพราะจากที่เห็นสีสันภายนอกดูน่ารักสดใส ภายในห้องกลับตกแต่งไปด้วยสไตล์ภาคเหนือ ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้ โทนสีอบอุ่น หรูหรา สวยถูกใจ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากห้องพักที่สวยงามแล้ว พีพาราไดซ์ยังเป็นที่พักกลางเมืองกำแพงเพชรเพียงหนึ่งเดียวที่มีสระว่ายน้ำ และยังมีสนามเด็กเล่น ห้องประชุม ห้องพระ ห้องละหมาด มีคาเฟ่ในโรงแรมอีกด้วยค่ะ แถมยังมีเมนูชูสุขภาพ เอาใจคนรักสุขภาพ และยังมีผลไม้สดจากสวนของทางโรงแรมพีพาราไดซ์ปลูกเองอีกด้วยนะคะ เมนูนี้เลยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ปั่น เรียกได้ว่าถ้าใครชิมแล้วเนี่ยต้องรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ และที่นี่ยังมีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือพิซซ่านั่นเองค่ะ เป็นสูตรเด็ดของทางโรงแรมเลยค่ะ
นโยบายนี้นะครับเรื่องการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของโรงแรมพีพาราไดซ์โฮเทลนะครับที่กำแพงเพชรเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่รักษาสุขภาพของพนักงานผู้เข้าพัก และก็รวมทั้งสิ่งแวดล้อมในทุกโดยรวมของโรงแรมให้ดีที่สุดโดยเรามี วิสัยทัศน์ว่าโรงแรมพีพาราไดซ์เป็นโรงแรมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรักษาสุขภาพที่ยอดเยี่ยมของไทยแห่งหนึ่งครับ เรามีนโยบายที่จะ ให้พนักงานเราทุกคนรับรู้และตั้งเป็นรูปคณะกรรมการเราประชุมกันแทบทุกวันนะครับประชุมกันแทบทุกวันแล้วก็โดยจะประชุมทางไลน์และตามงานเรามีแผนระยะเร่งด่วนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วก็เรามีการประเมินแผนตลอดเวลารวมทั้งประเมินจากผู้เข้าพักด้วย เราจะมุ่งเน้นเรื่องสุขภาพของผู้เข้าพักเป็นหลักแต่พนักงานต้องมาก่อนพนักงานต้องมาถึงปุ๊บก็ต้องมาตรวจวัดอุณหภูมินะตรวจสอบร่างกายถ้าไปที่อื่นมาก็ต้องตรวจ ATK ก่อนจะทำงาน ส่วนสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราเน้นมากเลยภาวะโลกร้อนถ้าผู้เข้าพักเนี่ย ถ้าเกิน 2 คืนถ้าไม่ทำห้องเรามีของที่ระลึกให้ นะครับเราจะมีมาตรการในการลดไฟฟ้าโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ลดค่า ขยะของเสียเรามีแยกขยะและขยะนี่ไปไหนครับเอาไปให้ชุมชนเอาไปขายหลังจากก่อนหน้านั้นเราให้ขยะนี้ทำเป็นเงินให้เป็นกองทุนให้พนักงานกู้กันโดยไม่มีดอกเบี้ย รวมทั้งไอ้ของเสียต่างๆที่ไม่เกิดประโยชน์ก็ส่งให้เทศบาล แต่หลักๆแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วครับของเสียเพราะพลาสติกเป็น zero waste คือเราในห้องเราจะมีพลาสติกนะครับแม้จะทำบุญโดยปิ่นโตตอนเช้าเราตอนบ่ายเราก็เอาปิ่นโตกลับเราไม่มีพลาสติกนะครับแม้แต่ในห้องก็มีพลาสติก แล้วทุกอย่างทุกสิ่งที่เราปลูกในสวนของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดแล้วก็เอามาใช้เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้ผู้เข้าพักเนี่ยได้ทานของที่มีประโยชน์และมีคุณค่ารวมทั้งเราด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับเรายังมีการให้ Recreation Area เรามีน้ำตกนะครับน้ำตกที่มันเป็นบรรยากาศบริสุทธิ์ในอากาศร้อนๆอย่างนี้มีสถานสนามเด็กเล่นมีจักรยานให้ขี่ฟรีนะครับแล้วมีฟิตเนสต่างๆเนี่ยครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆเราก็ผลิตเองนะครับเดี๋ยวจะให้คุณปณีพูดดร.ปณีพูดว่าเราผลิตอย่างไรใช้อะไรบ้าง
ค่ะสำหรับโรงแรมพีพาราไดซ์ของเรานะคะ คือเราได้มีการผลิตสินค้าไม่ว่าจะใช้ในพร้อมใช้ในห้องต่างๆนะคะ ตั้งแต่สบู่ยาสระผม แล้วก็น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำทุกอย่างเราผลิตเองหมด โดยใช้ เน้นในเรื่องของสมุนไพร เราจะผลิตเองหมดไม่ว่าจะเป็นชมพู เราก็มีปลูก ดอกอัญชันเองมะลิหน้าบ้านโรงแรมเนี่ยเก็บตากทำเพื่อจะเอามาทำทั้งสิ้นนะคะ กาแฟที่ในห้องคาเฟ่ใช้เหลือใช้เราก็มาผลิตทำผลิตภัณฑ์ จากเหลือที่ใช้สำหรับลูกค้าเราก็จะผลิตขายให้ลูกค้าที่สนใจนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นความที่เราจะเน้นในเรื่องของสุขภาพและความประหยัด และในเรื่องของใช้ในห้องเนี่ยซื้อในผ้าปูที่นอนไม่ว่าจะเป็นผ้ารอง ชักโครกต่างๆเนี่ยลูกค้าเห็นเนี่ยนะคะจะว้าวทุกคนว่าโอ้โห ไม่เคยที่เห็นที่ไหนเหมือนกับเราอยู่ที่บ้าน มาพักที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างของในโรงแรมเนี่ยเราผลิตเองทำเองหมดเลย ซึ่งตรงนี้นะมันเป็นอะไรที่ลดต้นทุนแล้วก็ลดโลกร้อนแล้วก็ประหยัดนะคะ ส่วนในเรื่องของ การท่องเที่ยวนะคะ เราก็ในโรงแรมเรานะคะจะมีสถานภาพวาดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจำลองของจังหวัดกำแพงเพชรมา และถ้าลูกค้า ดูแล้วสนใจแล้วก็มี QR code ที่จะให้ลูกค้าสแกนแล้วก็ไปเที่ยวณจุดทุกๆจุดของจังหวัดกำแพงเพชรเพราะเราส่งเสริมการท่องเที่ยวไปควบคู่กับโรงแรมของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราได้ตระหนักและเราเห็นคุณค่าว่าลูกค้าจ่ายเรา1,000 บาทเนี่ยนะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มที่มากำแพงเพชรและจะประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ